มังภันเต ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยัมเปธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ดินโนดานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุมิสาจารเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ จักขุอุทปานิญาณังอุทปานิปัญญาอุทปานิวิชชาอุทปานิอาโลโกอุทปานิ วิชาอุทปานิอาโลโก อุทปานิ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สัทธัมมสารถิสัทธาเทวมโน อาหุเนยโย ปาหุเนยโย กรณิโย อนุตตรังปุญญาเก หะเน มิทัสสะวุธันตังครีเมขลังโลกิตยมังคลานิโอเกตะคังธรรมติหันตสุทังปทังกุลิมาลวันตังอิติปิสันเต ชะสะภวตุเต ชยมังคลานิสัจจ งวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันทโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิ โทปนันทปุจกังวิพุทังมหิติกา จิตวา มุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิทุกา ทิติปุจเกนะสุทัตต ทังพระมังวิสุทธิจุติเมติภกาวิธานังยามุนินโท ตันเตสสะภวตุเต ชยสัพพะนินังปุเรตวะ นังสุ ทิทังสุขโน สุโม โตจะสุเยตังรามจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาสัพพพุทธา นุภาเว นะสัทธาโสติภวันตุกันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตานะสัทธาโสติภวันตุเต
แสดงว่าเจดีย์ ที่อยู่วัดเหล่านี้ตั้งมาแล้วสิบปี เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่ง โดยการนำของหลวงปู่เพชร ประกอบด้วยพระเถรานุเถระสายป่าสายบ้าน ที่มาร่วมงาน ประกอบด้วย ญาติโยมทั้งไกลและใกล้ ที่นี่ด้วย ช่วยกัน งานยิ่งใหญ่คือมารมหาเจดีย์ จึงเกิดมีปรากฏ ในทุ่งเทเลอร์ สง่างามเป็นเจดีย์ต้องทำบุญ นั่งคิด และพิจารณา แล้วท่านจะเข้าใจคุณค่า ของการว่าทำบุญ บุญบุญนี้ ไม่มีใครแต่ห้ามเสียงดัง กระซิบกระซาบ พอหอมปากหอมคอ แต่พวกเราเผลอ เพราะใจดีเกินไป ตัวดีนี้ภาษาภาษาสุขเจริญในพุทธศาสนาถ้ายังไม่สำเร็จเป็นอรหันต์ท่านจะมีคำต่อ เอาละพูดไปมันยาวมันยืด วันนี้ เราตั้งใจมาทำบุญ สุดยอดหนาวก็ยังมา ไม่มีอุปสรรคแสดงว่า ท่านเข้าใจในคำว่าบุญ ท่านมีศรัทธาแก่กล้ามาก ศรัทธาแปลว่าความเชื่อ เชื่อในอะไร อันนี้ค่อยว่ากันไป ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว ศรัทธานี้เป็นมารดาของคุณธรรมทั้งหลาย ถ้าไม่ศรัทธาแล้วโลกอยู่ไม่ขึ้น ติดต่อได้คุณนิ คุณสายพิน ขอแวะมาตรงนี้หน่อยคือ และต้นที่สองเป็นประจำ ก็คือ เอามาบริจาคเป็นเงินค่าวัด ค่าบำรุงวัดนะซึ่งแม่แป้ไม่ซึ่งแม่ป้าคำแสนแม่ตู้ คำเป็นผู้บริการโดยตลอดมา ฉะนั้น
ปจิตวานิรุชันติ เอสังอุปสมโมสุขมรันติจา มาริสุจามริส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเต ภัตตานิ อายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งปันภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ จงรับ ซึ่งภัตตาหาร ต้นผ้าป่า พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
โก ยสวัฏโก ภลวัฏโก วันนวัฏโก สุ ขวัตโก โห ตุสัพพทา ทุกขโรคภยาเว ราโส กาสันตุจุสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภคังวุฒิจยสวัสทวัสสะจะอายุจะเจวสิทธิภวันตุเต